สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในพอดแคสต์ Endless Story Infinite Insight ครับ โดยผมคีตะจากช่อง keetaa Digital Expert ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ Customer Experience ครับ หรือที่เรียกสั้นๆว่า CX เดี๋ยวหลังจากนี้ผมใช้คำว่า CX นะครับ เป็นคำย่อแทนคำว่า Customer Experience นะครับ แต่บางทีอาจจะหลุดพูดคำเต็มมาหน่อย <laughs> นะก็ไม่เป็นไร แต่คือว่าทุกคนเข้าใจตรงกันเนาะ ทีนี้ Customer Experience หรือว่า CX เนี่ยคืออะไรนะครับ CX เนี่ยคือประสบการณ์ทั้งหมดที่ลูกค้าได้รับจากแบรนด์หรือธุรกิจ ตั้งแต่การรู้จักครั้งแรกไปจนถึงการเป็นลูกค้าในระยะยาว CX จะอยู่ในทุกจุดสัมผัสของแบรนด์ หรือเราเรียกง่ายๆว่าแบรนด์ Touch Point ครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้าน เว็บไซต์ แอปพลิเคชัน หรือการบริการหลังการขาย เรียกได้ว่าอยู่ในทุกช่วงเวลาเลยครับ ต่อมาคำถามที่ว่าทำไม CX ถึงสำคัญ เราสามารถแบ่งเป็นหัวข้อได้ 4 ข้อดังนี้ครับ 1. สร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน ในยุคที่สินค้าและบริการมีความคล้ายคลึงกันหมด CX ที่ดีกว่าสามารถเป็นตัวแยกความแตกต่างได้ ซึ่งทำให้ลูกค้าสามารถจดจำเราได้ง่ายมากขึ้นครับ 2. เพิ่มความจงรักภักดีของลูกค้า ลูกค้าที่มีประสบการณ์ที่ดี มีแนวโน้มที่จะกลับมาใช้บริการซ้ำหรือซื้อสินค้าซ้ำนั่นเองครับ 3. ส่งเสริมการบอกต่อ ลูกค้าที่ประทับใจในแบรนด์หรือธุรกิจของเรา จะมีแนวโน้มที่จะแนะนำธุรกิจของเราให้กับคนรอบข้างมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราเรียกเอฟเฟกต์ตรงนี้ว่า word of mouth ครับ หรือการบอกต่อนั่นแหละ 4. เพิ่มรายได้และกำไร การสร้าง CX ที่ดีจะทำให้ลูกค้ามีความสุข และนั่นหมายถึงจำนวนเม็ดเงินที่มากขึ้นครับ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่าง CX ที่ดีจากแบรนด์ระดับโลก ผมเอามา 4 ตัวอย่างนะครับ 1. Apple Apple นี่ทุกคนเคยเห็นเคยใช้เคยสัมผัสกันมาแล้ว อาจจะทุกคนอาจจะไม่ได้ใช้แต่ว่ายังไงก็ต้องเคยได้ยินนะครับ Apple ให้ประสบการณ์ในร้านค้า Apple Store ของเขาเนี่ยที่ให้ลูกค้าได้ทดลองใช้บริการอย่างเต็มที่ และมีบริการ Genius Bar ให้คำปรึกษาโดยผู้เชี่ยวชาญ ง่ายๆก็คือเราสามารถหยิบจับทดลองเล่นกับอุปกรณ์ได้อย่างเต็มที่ โดยที่จะไม่มีพนักงานคนไหนเลยเข้ามาวุ่นวายกับเรา แต่ก็พร้อมให้บริการด้วยความมืออาชีพเช่นกัน 2. Amazon มีระบบค้นหาและแนะนำสินค้าที่ชาญฉลาด บริการจัดส่งที่รวดเร็ว และนโยบายคืนสินค้าที่ยืดหยุ่น 3. Disney ทุกรายละเอียดในสวนสนุกถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความมหัศจรรย์ และการใช้เทคโนโลยีอย่าง Magic Band เพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย สังเกตไหมครับว่าในดิสนีย์แลนด์เนี่ยตัวละครทุกตัวสวมบทบาท role play ทำให้บรรยากาศทุกคนอินตามกันไปหมด เหมือนเราได้เจอฮีโร่และตัวละครที่เรารักมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ 4. Netflix ระบบแนะนำคอนเทนต์ที่ใช้ AI และการใช้ งานที่ไร้รอยต่อระหว่างอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งจะคัดเลือกเนื้อหาที่เหมาะสมกับผู้ใช้รายนั้นๆ ทีนี้เรามาในเรื่องขององค์ประกอบสำคัญของ CX ที่ดี 5 ข้อครับ CX ที่ดี 1. เข้าใจลูกค้า รู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร คาดหวังอะไรอยู่ 2. ออกแบบ Journey Map วางแบรนด์ Touch Point ในทุกจุดสัมผัสของแบรนด์ตลอด CustomerJourney หรือว่าแผนการเดินทางของลูกค้านะครับของผู้บริโภค 3. ฝึกอบรมพนักงาน สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มุ่งเน้นลูกค้าหรือผู้บริโภค 4. ใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาด เช่น CRM Chatbot หรือการวิเคราะห์ข้อมูล 5. รับฟังเสียงจากลูกค้า สำรวจความพึงพอใจ และรับข้อเสนออย่างสม่ำเสมอ ทีนี้ครับ เรามาพูดในเรื่องของข้อควรระวังและความท้าทายของ CX กัน CX เนี่ยจะมีหนึ่งเลยก็คือการลงทุนเริ่มต้นเนี่ยอาจจะสูงทำให้ด้านเทคโนโลยีและการฝึกอบรมเนี่ยมันใช้งบประมาณที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ 2. ใช้เวลาในการเห็นผล เพราะว่า CX เป็นกลยุทธ์ในระยะยาว 3. การรักษามาตรฐานที่สม่ำเสมอ ต้องทำให้ดีในทุกจุดสัมผัสของแบรนด์ 4. การวัดผล ROI อาจจะทำได้ยาก เพราะผลลัพธ์บางอย่างวัดเป็นตัวเลขได้ยาก นอกจากนี้สิ่งที่ต้องทำใจเลยก็คือ หลายๆอย่างที่เราทำใน CX ครั้งแรกเมื่อเราทำได้ดี แต่ถ้าเกิดว่าเราทำต่อเนื่อง มันจะกลายเป็นความเคยชินไปแล้ว ซึ่งความท้าทายคือเราต้องหา สิ่งใหม่ๆเข้ามาที่มันสอดคล้องกับแบรนด์มากยิ่งขึ้นเพื่อให้ผู้บริโภคยังคงรู้สึกว่าว้าวอยู่ตลอดเวลานี่เป็นความท้าทายเหมือนกันนะครับ สรุป Customer Experience หรือว่า CX เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องการบริการลูกค้า แต่เป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจที่ครอบคลุมทุกด้าน การสร้าง CX ที่ดีต้องอาศัยความมุ่งมั่นจากทั้งองค์กร การเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้ง และการปรับตัวอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีความท้าทาย แต่ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่าเสมอ เพราะ CX ที่ยอดเยี่ยม ไม่เพียงแต่สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า แต่ยังช่วยให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาวอีกด้วย ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า แต่ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้นิดนึงนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ